สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tatee Life นะคะวันนี้อะไรของฉันวะ <laughs> อ่าเป็นรายการ reaction นะคะ ซึ่งก็ทำลงช่องตาติอยู่แล้ว ก็จะพิเศษขึ้นมานิดหน่อยเนาะเพราะว่าจะมีสาวสวยสุดเซ็กซี่
ซูปาเฮเฮเฮปาตังกาปาตังกี้หลวงพ่อซูฟิปาตังกี้ปาตังกาอ้าวไม่ใช่ละ
อ่าก็จะมีสาวสวยของเรามาร่วม reaction ด้วยเนาะจากแอคทวิตเตอร์แอคหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นแอคดังที่ใครๆหลายคนรู้จัก เออ ก็คือแอคทวิตเตอร์ของคุณนามนั่นเองนะคะ <laughs> ติ๊งนั่นแหละค่ะวันนี้เขาก็จะมาร่วม reaction กับเรานะคะ ตัวแม่ตัวชง ตัวมัมของเราก็คือคุณซา
มาแต่ฟังจึกน้ำนิ่งหลายนึกนึกถึงกองใจเอ๊ะ
เออไปเจอเขากันค่ะทุกคนบรีไฟแดงไหน
ตึ้ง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 อ้าวไหนวะ
เอา
กูก็ไหนกูเนี่ย อยู่ตรง เฉลิมพระเกียรติสวนเฉลิมพระเกียรติเนี่ย
หือ
เนี่ย แล้วก็ขับตรงไปอีกประมาณสักไม่รู้อ่ะ ก็จะถึงอะไรนะ ที่คือที่ไหนอ่ะ
เอาตายแล้ว
อยู่ตรงสี่แยกตรงนี้แหละไอ้ตรงเดี๋ยวโหมีแดงด้วย แม่งเอ้ยอะไรเนี่ยนี่มันสี่ทุ่มนะมันแดงเลยอะกรุงเทพมหานคร
ประเทศรังสิตค่ะ บอกเลย
อุ้ยแย่แล้วฉันต้องตีซ้ายนี่หว่าไม่งั้นกูเข้าขวาแน่ๆเลยตายแล้วทำไงดีวะ โอ้ยอ๋อเจ้า
โอ้ยตายแล้วอเจ้า
ตีซ้าย
ข้าเป็นห่วงอเจ้าซะเหลือเกิน
แล้วถ้าเกิดส่งอยู่ทางขวาจะไปรังสิตฉันต้องไปทางรูทรูทไหนวะ ฉันต้อง
ที่ไหน อุ้ยนั่นไง ฉันเจอเขาแล้ว อุ้ยดาราสาวท่านหนึ่งแนะนำตัวหน่อยค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ
เสียงปกติ
จริงเหรอโอเค
โอเค
อ่าโอเคค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เป็นแฟนสาวพี่แจม เป็นแฟนหนุ่มพี่ฟิล์มฟิล์มค่ะ สวัสดีค่ะ
คราวนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ 大家好大家好
อุ้ย
อืม โอเค
มันมีรายการรายการหนึ่งที่ดิฉันค่อนข้างที่จะชอบมากแต่เอามา reaction กับเพื่อนคนหนึ่งอะไรแต่ว่าก็ไม่มีเพื่อนเลย
ไม่มีใครคบนะแค่นี้สาวขึ้นแล้วนะ ต้องสาวขึ้นแล้วนะ
รู้สึกว่าดีใจมากเลยที่มีผู้โชคดีคนนั้น
รู้โชคดี
หรือเปล่า
โอเค ในรายการอะไรอ่ะ กับจอยกับ
ใจครับ
เอ้ย
ใจ
จอยกับแจมแฟนฟิล์มเฮ้ยไม่ใช่
จอยกับแจมแฟนฟิล์มเฮ้ยไม่ใช่
จอยกับแจมแฟนฟิล์มเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ
EP เท่าไหร่คะ
EP หนึ่งละกัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะกับ reaction นี้
โอเคค่ะ
ดีมากอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้ต้นไม้มันสวยเลยนะดูดิ
ไม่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 ตรงที่มันตายมันตายหมดแล้วเนี่ยกุหลาบเนี่ยต้นกุหลาบเนี่ย
ไทไรแจ็ค
คือแบบพี่ฟิล์มอะชอบอะ
กุหลาบขึ้นมากุหลาบมันปลูกไม่ขึ้นอีกเลย
ชอบจริงๆเลยแบบชอบอยู่มันชอบมาก
ผมยากตั้งแต่อันแรกเลยที่ลงไป
เขาชอบส่งอะไรแป๊กๆมา
ยันตอนนี้ยังไม่ทันได้กินเลย
อืม
อันนี้เขาถ่ายอะไรกันหรอ
สวัสดีแฟนๆชาววัน
อ๋อ
L O A ไง
ทุกท่านคนนะ ครับ
เออ
L A L A
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการจอยกับแฟนแจมกับฟิล์ม
เหมาะสมกันที่หายเลยอ่ะทิ้งทองไปเยอะมากอ่ะ
วันเนี้ยเทปแรกเราอยากให้มันพิเศษความพิเศษของเทปนี้คือเราจะไปที่บ้านพี่ฟิล์มเราจะไปบุกบ้านเขากัน
เรียกว่า
เราจะไปบุก
ไม่ใช่ไปบ่อยแล้วเหรอ
จริง
ชีวิตอยู่ และไปสร้างตำ
เรื่องนี้แบบทำมันแอปเนียนทำมันแอปเนียนว่าเออวันนี้ไปกี่ครั้งแล้วเธอเป็นคนบอกเองว่าเธอไปบ้านเขาบ่อยๆไปกินข้าวบ้านเขาไปคุยกับแม่เขาเนี่ยทุกคนไปถ่ายละครด้วยกันไปเตะบอลด้วยกันถามจริงเหอะถามจริงเหอะตอนนั้นนะฉันบอกเลยว่าฉันยังแซวเลยว่าอย่านะรัชตะเธออย่าไปทำตัวแบบว่าอ๋อตรงนั้นมีอันนี้ด้วยตรงนี้มีอันนี้ด้วยอีกอย่านะ
ใช่ไหม โอ้
บ้านเขาอย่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 าเดี๋ยวคนเขารู้หมดว่าไปบ่อย
โอ้ใช่ไหม
ใช่มาต่อ
บ้านใหม่
ไปยัง
ไปดิ
ขึ้นขึ้นรถไปไหม
ไปเดินเดิน
เอาเอาเดินเดินเดินไม่ไม่ค่อยไว้ใจ
โอ้โห
คนอยากมานานแล้ว
อ้าเดี๋ยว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 ช็อตเมื่อกี้ อยากมานานแล้ว
แต่ว่าความแล้วรัชตะก็คิดว่าตัวเองอายุแค่แบบเออตัวสามขวบตัวสามเต็มไงไม่เข้าใจ
อยากมานานแล้ว แต่มาบ่อยแล้วไง
มากครั้งเนี้ยเรามาในสถานที่ที่คุ้นเคยที่เคยมานั่งกิน
อืมแต่ไงบอกว่าปลอมมากเลย
เมนูนี้แหละอยู่ที่นี่
มันเป็นเมนูที่บอกเลยว่ามันเป็นเมนูที่สร้างตำนาน
ครับผม
เมื่อนานมาแล้ว
มันคือการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ด้วยการ
ใส่ปุ๋ย ซึ่งวันนี้เป็นไงดอกไม้
ตายหมดแล้ว
ตายแล้ว
ไปดูกันดีกว่าว่า เมนูที่เราต้องมาหากินหาทำในวันนี้นะครับ เป็นเมนูอะไรไป
เขาน่าจะเป็นคนรักต้นไม้นะพี่ฟิวอะ
ใช่เขาบอก
แต่แจมทำไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไร
และนั่นก็คือเมนูหมูกระทะนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวปลูกใหม่ได้
เป็นหมูกระทะ
ปลูกไม่ขึ้น
ใช่ ข้าวบ้านพี่ฟิล์ม
ปลูกไม่ขึ้นจ้า
เออเมนูเด็ดตรงนี้แหละครับ
แล้วมันทำไมมันถึงเป็นเมนูเด็ด
กินเยอะวันนั้นกินเยอะแล้วมันแน่นไงพอมันแน่นแล้วตอนนั้นก็เลยแบบอาเจียนออกมา
ขอความจริง
นั่นไงกูว่านะ
ขอความจริง
ได้เหรอ
ได้
ไว้วันนั้นก็มีมีแบบสังสรรค์กันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วกินข้าวไปด้วย แล้วผมอะก็กินกินหมูกระทะไม่ได้เยอะมากเงี้ยก็ท้องว่างอยู่ใช่ไหมแล้วก็กินเข้าไปตอนเย็น
ไม่จริงเขาว่าไม่เยอะมากไม่จริง
ซ่าวันนั้นซ่า พูดก่อนอันนี้ นะคือเรากินกันในบ้านเรากินกันแบบปลอดภัยนะครับไม่แบบเออไม่
เนี่ยมันทำให้รีมายไปถึงมาเก๊าเลยนะ
อุ้ย
แบบ
จริงกันจังเลยแบบ
มาเกาไม่เหมือนเก่าอะ
ในบ้านเราเพราะฉะนั้น
จริงพูดปิดบังก็มุ้งก็มิ้งมุ้งก็มิ้ง
ตอนนั้นแจมซ่า
อืม
กินเยอะสุดท้ายก็ก็เลยมารดน้ำต้นไม้ก็เลย
รู้ดี รู้ทุก
อืม
ของนั่นเองนะฮะ
อย่าง
แต่วันเนี้ยพี่พิมพ์หน้าฉ่ำมากนะ
เดี๋ยวตรงนี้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 
ใช่ไหม
หน้าหน้าฉ่ำมากหน้าฉ่ำ
ต้นไม้มันสวยได้ไหมดูดิ
ไม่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 ตรงที่มันตายมันตายหมดแล้วเนี่ยกุหลาบเนี่ยต้นกุหลาบเนี่ย
ดูดิ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ อุ้ย
ก็ไม่ว่าอะไร
ก็คือหลังจากนั้นมากุหลาบก็คือปลูกไม่ขึ้นอีกเลย มันก็เลยเป็นเมนูในตำนานนั่นก็คือหมูกระทะนั่นเอง
และนี่ก็เป็นที่นอนของรัชตะทุกครั้งที่แบบกลับบ้านไม่ตรงเวลานะคะกอกุหลาบเน่าแซวกันสนั่น
ทำไมเราถึงเลือกสองร้านนี้ครับ
สองร้านนี้เป็นร้านที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆความอร่อย
ถ้า top 5 ของหมูกระทะต้องมีสองร้านนี้ติด top 5 อย่างแน่นอน
ไอ้เหี้ยหิวอะ
สองร้านนะ เราจะไปกินอยู่ เราจะไปกินอยู่ใจเย็นๆ เราจะไปกินอยู่
ร้านนี้จะเป็นดีเลยครับเนาะ
หิวจริง
อืมทำไมตอนนั้นเขาดูนุ่มนิ่มจังอะพี่ฟิล์มอะ
อื
ดูแบบ
มคือแบบ เข้าใจเลยอะ
อารมณ์แบบว่าพี่ปห้าคบเด็กปสามเลยอะ
อันนี้ต้อง ละเอียดนิดหนึ่ง
อยากตั้งกระทะใหม่เฉย
คือแบบเข้าใจเลยว่าแบบทำไมถึงแกนวัชตะถึงแบบ
เมื่อกี้นี้เกิดเหตุการณ์ที่แบบกว่าเราจะมาตั้งกระทะตรงนี้ได้นี่คือผ่านอุปสรรคกันมาเยอะมาก
อย่าพูดอย่าพูด
น่ารักอะ
กลับไป
อะไรอะไร
พูดได้ไหม
พูดได้พี่จี
พูดพูดเลยพี่จี
พี่จีพูด
คือแบบตำแหน่งที่ว่าเออเราต้องแบบไปยกของร้อนๆมาอะไรอย่างเงี้ย
อ้า
เออ มันก็เป็นตำแหน่งที่แบบ
แล้วก็เฮ้ยแล้วก็เฮ้ย
พอบ้าน
อ้า
คือแบบเธอพี่ฟิล์มคือเจ้าของบ้าน คือเจ้าบ้าน
อืม ต้องเป็นคนทำเพราะว่ารู้ทุกอย่าง
ถูก
กลายเป็นว่าอีกคนที่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน รู้ทุกอย่างทำทุกอย่าง
หรือหรือว่า หรือว่า
หรือว่า
คำคำนั้น
ดูต่อ
อืม
ก่อนที่เราจะถ่ายทำนะครับ เราพยายามตั้งหมูกระทะไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เราตั้งถาดนะครับ ตอนแรกนะมันเป็นกระเบื้องรอง
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่
แตก
ไม่ใช่เรา
และโต๊ะมันไหม้
เขาคนเดียว
เตาร้อนๆลงไปไว้ที่หญ้า
จริง
แล้วย่าก็ตาย
หญ้าก็ไหม้
ยากไหมคือปังพินาศอะ
แดดดี้ครับ
อย่าได้อยู่ด้วยกัน
ไม่เป็นไรได้พอได้พอ
อืม
แต่อยู่กันแบบนี้ละ
ใช้ได้ แล้วก็กินแบบ
อืม
เออ
บ้านๆ
ผักเผือกไม่กินแล้วเพราะว่าเราสั่งหมูกระทะ
ครับ
ผักกระทะเออ
เฮ้ย
คุณพูดถูกเราสั่งหมูกระทะ
ถูกใจ
โอ้ยชอบพี่ฟิล์มเลยอะ
น่ารักมากเลยอะ
น้ำจิ้มนะครับของร้านวาสนาจะมีอยู่สองสองแบบก็คือเป็น อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
พี่ฟิล์มน่ารักจัง
แล้วก็อีกอันหนึงเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มหวานๆที่กินกับหมูกระทะปกติ
จริง เนี่ยเป็นคนที่แพ้แพ้แบบผู้ชายหน้าสวยอะ
ส่วนจาอูจาอูก็เป็น
ใช่ไหม
น้ำจิ้มสูตรของเขาเลย่ที่
ใช
คือเห็นคำแรกไม่ใช่หล่อนะ
เป็นอย่างนี้ครับ
ใช
สวย
่
เป็นน้ำจิ้มแบบเหมือนน้ำจิ้มน้ำจิ้มสุกี้อะหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
มันดูแบบมันเข้ากันด้วยความที่มันมันมัน
ยาก ไม่
contrast กันด้วยไง
อืม
เป็นไงพี่
คนนึงแบบอุ้ยอ่อนนุ่มหวาน
อืมอร่อย
คนนึงก็อุ้ยใช้คำว่าดิบได้อยู่นะ
อืม ดิบจริง เพราะว่าหมูไม่สุก ดิบ
อุ้ย
พี่ฟิล์มกิน
ฉันขอซื้อ ซื้อมุกนี้
ดิบจริง
ปกติที่เป็นคนไฟแรง
อื
อุ้ย
มขายของ
อุ้ยเรายิ้มมายิ้ม
สองมือ ขายของ
เออ
อุ้ย
ขอบคุณครับ ดี
ดีนะไม่ปอดนี่กูตายหาแน่
เออแม่นี่นะตายแล้วนะ ไม่ได้เห็นคลิปนี้นะบอกเลย
อันนี้คือหมูของจาอูนะครับ อันนี้
แต่อูเคยกิน
ย่างตั้งแต่อันแรกเลยที่ลงไป
หรอไม่เคยกินว่ะ
เคยอร่อย
ยันตอนนี้ยังไม่ทันได้กินเลย
ไปเราเปลี่ยนพิกัดไปกินหมูกระทะกัน
ไม่เอาไม่เอา
ขอฝาก
ไม่อยากหัวเหม็นอุ้ยแต่อันนี้ก็เหม็นเหมือนเดิมนะ
เออไปกินหมูกระทะกันไปกินหมูกระทะ
หมู
ที่ไหน
ว่ะไม่รู้ว่ะแถวนี้มีไหม
ของร้านจาอูก็คือมีความนุ่มเหมือนกันแต่
ไม่มีแล้วมีแต่ชาบูแล้ว
จริงเหรอ
มันเป็นความนุ่มที่แตกต่างจากร้านวาสนา
ใช่ไม่หาหมูกระทะย่าง
ร้านวาสนามันมี texture เหนียวนุ่มมากกว่าแต่ว่า หมูของร้านจาอูเนี่ยจะเน้นไปทาง
ทำไมเหมือนทำตาเลิกลากเหมือนแบบ
เหนียวเหนียวมันแล้วแต่คนชอบ
ช่วยฉันสิช่วยฉันสิ
อันนี้ต้องพูดก่อน แล้วแต่คนชอบ แล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มของจาอูเองก็แบบผมว่ามันพอดี
ขโมย ขโมย
ร้านจาอูนะครับ ชิ้นนี้อืม
หอมร้อน
หอม
เหรอ
ร้อนร้อนร้อนเราจิ้มลงในน้ำจิ้ม
แล้วชอบช็อต feel กันอะ
มากคือเนื้อหมูเขาอย่างที่พี่บอกมันจะมีมันจะมี
อร่อย
texture ของเขาที่เป็นเด้งๆนิดนึงอะ
อุ้ย
มือถือกูรัวๆเลยนะ
อุ้ย
อร่อยน้ำซุปน้ำซุปของร้านวาสนาอร่อย
รอก่อนนะ
อืมเรากดนะทุกคน
น้ำซุปเราเดือดหรือยัง
เขาหมดไปกี่รอบแล้วอะ
ไม่ใช่นี่หรอ ยังยังมีถ่านอยู่ไหมเนี่ย
มีฐานอยู่ไหม
ไม่น่าดิอุ้ย
เอางี้ดีกว่า
น่านางบอกแบกเนาะ
คนไหนไม่ชอบเคี้ยวเยอะ
อืมถึงว่าพี่ฟิล์ม
ร้านจาอู
เอ
ชอบ
feel แบบกินไปเคี้ยวไป
อ ฉันต้องมาใส่ซาวอีกแล้วนะ อย่าเต้นบ่อยนะ ลิขสิทธิ์ลงแล้วนะ
อื้อหือ
เฮ้ยพี่พิมหน้าสวยมากเลยอะมุมเนี้
ดีมากอ่ะใครที่ชอบกินผัก
จริงแล้วปากอ่ะ
ยแล้วกรามเป็นกรามอะแล้วปากอมชมพู
ร้านวาสนาคือดีมากเขาเขาสไลด์มาบาง
ลิปสติกยี่ห้ออะไรคะเบอร์อะไรคะช่วยบอกหน่อยค่ะ
เกรียมนิดนึงแล้วพอแบบ
อืม บอบบี้บราวน์สีอะไรคะ
อุ้ยขายของ
จุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่มอ่าจิ้มจุ่ม
เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้เขาเล่นกันได้ทุกมุกอะ
จริง ดูดิดูดิแล้วชอบแบบ
อันนี้คืออันนี้ไม่ใช่ขำนะ อันนี้เขิน
อืม
ขายของ
ไม่คิดว่าเอ้ยพี่
คือพอ
เธอจะเล่นกับเรา
พิมนะเออใช่ไหม
ย่างเกรียมนิดนึงอะ
อืมเธอนี่มันรู้ใจเราจริงๆเลยโอ้
เราจิ้มลงไปในน้ำจิ้ม
บีบี
เอาขึ้นมา จิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้มอะไรเนี่ยแจม
บีบีของบูบูน่ารักจริงๆเลยเอ็นดูเขาเอ็นด
อุ้ย ใช่ไหมู
บูบูบีบี
อุ้ยหิวแล้วนะเอาจริง
เออเราก็อยู่นะกินอร่อยมากจริงจังมากอะ
ตอนสมัยอยู่ต่างจังหวัดก็คือเวลาทำอะไรกินก็จะควันควันขึ้นอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลิ่นควันแบบนี้แหละไอ้จีหอย
เนาะ
จีหอย
จีเอ้ย
อืม
จีหอยก็คือ
จีหอยแบบนี้
จี้หอย
นี่แหละเวลาเราไปหา
เอาแล้วจี้หอยมาเนี่ย
หาหอยมาในน้ำใช่ไหม
อ่าฮะ
ไปในแม่น้ำอย่างเงี้ย
พี่ฟิล์มก็สงสัยเก่งเนาะ
มาแล้วก็เอาไม้นี่แหละเสียบเสียบแล้วก็เผาแล้วไฟ
ไม่เขาอยากเรียนรู้ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับ
เขาเรียกว่าจี
อ่า
ที่มันเป็นเพลงอะไร
แง่แหละคนเขาจะอยู่ด้วยกันก็ต้องเรียนรู้ชีวิตกันและกันน่ะ
อืม จริงเป็นธรรมดาแหละ
ยาว
อันนี้คือเรื่องอันนี้คือไม่ถ่ายแล้วนะอันนี้คือจริงกินจริงจังแล้วนะ
อืม อืม
อุ้ยช็อตเมื่อกี้คืออะไร
มา คนที่ชอบกินหมูกระทะที่ต้องชอบ
คุณคือที่สุดพี่ฟิล์มฟิล์ม
ความสวยความเซ็กซี่เมื่อกี้ไม่ได้นะ
แบบ ดูเวลาย่าง
จริงเธอคือคนสวย
ตายแล้วเมื่อกี้
ต้องใครอีก
ป๊าป๊า
ป้าป้า
แกแกแล้ว
ป้าเหรอ
ป๊าป๊า
ป๊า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 
ป๊าป๊าป๊าอยู่กับป๊าป๊า
อุ้ยมันน่ารักมากเลยเสียงอะ
ป๊า ป๊าเสียงปากมาแต่ปากอะ
ป๊าป๊า
เออ
ไม่เรียกป๊าป๊าหลังกล้องนะ
อืม
ป๊า
เรียกป๊าป๊าไหน
เออ
ป๊าป๊าไหน
ไม่คืองี้พี่แดกเราชอบเรียกว่าเจ๊ถ้า
โอ้ชิ้นนี้
เหรอ
เกิดเรียกป๊าป๊าถ้าตบปากให้เขาจะไม่ชอบเรียกป๊าป๊าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เราแกล้งเราแกล้งสนุกกันเชีย
เออแก จริง
โอ้ยน่ารักเนาะตอนนั้นฉันเข้ามาบ่ทันไง
แบบ
ถ้าเข้ามาทันนี่คือจะกรีดตายเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
จากการพิสูจน์วันนี้คือดี ผมรู้สึกว่าสมแล้วที่ติดติดอันดับของหมูกระทะเมืองไทย ทั้งสองร้านเลย ดีกันคนละแบบชอบแบบไหนก็คือเลือกตามตามความชอบของตัวเอง
ผมไปหลายๆร้านอย่างเงี้ยผมจะไม่รู้ว่าหมูแตกต่างกันยังไง แต่ที่แตกต่างคือน้ำซุปอ่าคือน้ำซุปกับน้ำจิ้มใช่หลักๆก็จะเป็นน้ำจิ้มเลย
หรอ
คือเราจะชอบรสน้ำจิ้มแบบรสแบบไหนอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่า
ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนกัน
รสนิยมของใครเลยว่าใครชอบ
อืม
กินร้านไหนฉันก็รู้สึกว่าอ๋อโอ
อะไร
ใช่
เคหมูกระทะคือหมูกระทะ
ชอบแบบถ้าเกิดว่าที่แบบสังเกตคือ texture มันมากกว่านุ่มหรือเปล่าไม่ชอบเออเออเออแต่น้ำจิ้มก็แบบคล้ายๆกันนะ
อ่าใช่อันอันนั้นอ่ะอิน ใช่ใช่ซาวอลังเนาะ
อืม เนี่ยดีนะเจมส์เงียบชี้แบบพี่ฟิล์ม
เพราะอะไรจากอู
เออ
ชอบพี่ฟิล์ม
ความชอบ
ถ้าจี
เออ
ความแบบว่า
พี่ฟิล์มนี่กรีดแล้วนะ
อะไรนะ
โดยองค์รวมสิ่งที่ชอบ
นี่เลยนี่เลยอ๋อ
ถึงร้านว่า
ชอบนี้
อ้า
ผมชอบร้านจ่าอูเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ
เนี่ยผมชอบพี่ฟิล์มเนี่ยเพราะว่าเขาอยากหมูให้ผมกินอะไรอย่าง
หมูจะนุ่มเป็น texture ที่แบบ
ใช่ไหม
เงี้ยเออเขาชอบพี่ฟิล์ม
มันมันเหมือนมันละลายแล้วมันเด้งๆนิดนึงอ่ะ
เนี่ยเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่ค่ะถ้าชอบนี่ชอบพี่ฟิล์มฟิล์ม
ใครที่อยากกินร้านของเราก็
โอ้
อืม
สามารถ
ฟิล์มฟิล์มหมูกระทะ
สามารถสั่งได้ครับร้านหมูกระทะใน
อืม
ต้องเปิดแล้วนะลูกค้าประจำ
อืม ใช่
ฝากกดไลค์กด subscribe กด subscribe subscribe กด
ร้านเนี่ยมีแต่คนฮะ
subscribe
กด subscribe กด subscribe
นี่น่ารักชิบหายเลยอ่ะ
กด subscribe เมื่อกี้ยังมีจิ้มน้ำจุ่มอีกด้วย ของพี่ฟิล์ม
เฮ้ยยังไม่ชัด
นี่นี่
ผมจะแบบกด subscribe
เอาเป็นว่ากด subscribe
จิ้มน้ำจุ่มยังพูดกันได้เลย
กด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาดู
อะไรกด subscribe
กด subscribe ครับผม ไว้เจอกัน EP หน้า
โอ้ยหยอกกันไปมา
เออ
เอาจริงๆอ่ะ การจะล้อเล่นกันได้อย่างเงี้ย มันต้องแบบสนิทกันประสนิทกันมากอ่ะ
มันต้องสนิทกันประมาณหนึ่ง
เออ
พนักงานร้านหมูกระทะ
อ่ะ
น้ำแรงไม่พอได้ทำ
แล้ว
ใช่ไงตอนนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมนี่คนที่เป็นพ่อบ้านเขาก็ต้องแบบ เออ กับไฟไงแล้วคนที่แบบ เก็บล้างแล้วมันก็ต้องแบบ
เออ
มันก็ชัดอยู่หรอป้าแล้วก็แบบ
น่ารักอ่ะ
เขินจังเลยอะคุณผู้ชมมันแบบรีบไปผม แบบเธอคือคนที่แบบฉันเห็นพวกปลายพูดลอยๆลอยๆแล้วกันพูดลอยๆอันนี้ไม่ได้ถึงแจสินะทุกคนพูดลอยๆพ่อจะแบบเป็นคนก่อไฟแล้วแม่เป็นคนล้างกระทะอย่างนี้ไง
อ่าพูดลอยๆโนทำ
นี่ไม่พูดถึงแจมฟิล์มนะคะทุกคนพูดลอยๆแบบพ่อแม่เราอุยตายแล้วทัวร์พุงก่อน
อุ้ยตายแล้ว
เนี่ยเห็นแจมกับฟิล์มแล้วคิดถึงพ่อแม่พี่เลยอ่ะ
อยากมีพ่อแม่แบบนี้จัง
โอ๊ย น้อยตายแล้วแล้วตายแล้วไม่ใช่นี่เขาจะพูดอย่างนี้
อุ้ย
หมาดำพิเศษพิเศษก็เป็นภาระเจ้าของบ้านหญ้าก็ไหม้กระเบื้องพังหญ้าตาย
บ่นนี่แหละ ยืนบ่น
บ่นอืมบ่นแล้วแต่ก็ชวนเขามาอีกเหมือนเดิมเลย
อื ม
กับ EP แรกของจอยกับแฟนแจมแกมเลยก็ได้จอยกับแฟนแจมอุ้ยจอยกับแฟน
จอยกับแจมแฟนของฟิล์มค่ะ มันเรื่องที่ถูกถูกกฎหมายอะทุกคนเราจะแบบเออมันได้อมพนันกันทำไมถูกป้ามันเรื่องพูดความจริงเป็นสิ่งไม่ตายภาคษาไม่พอใจนะก็จะชงต่อในคุก
ใช่
หาแฟนคลับในคุกต่อ
ใช่
ชิมเหอะอร่อยหอมแน่นอนหวานจุกรู
อุ๊ยฉันขำเธอ
ก็มา hang out คือแบบมากินกันสองคนถูกปะ
อ่า
มีเหรอพี่ฟิล์มจะปล่อยให้แจมมากลับบ้านเอาแล้วถูกปะ
ใช่เออใช่เพราะว่าวันนั้น
จำได้ไหมเขาบอกว่าเมาไม่ขับ
ใช่
พี่ฟิล์มพูดว่าผมบอกนะครับว่าผมเมาไม่ขับอะไรอย่างเงี้ย
มองไม่ขับ ก็แสดงว่า
อืมก็เลยนอนไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าก็คงแบบเขาบอกเมาไม่ขับ
เออแต่เขาแบบมองไม่ขับ
เออ มันก็น่าคิดว่าเอ้ยเมาไม่ขับมันก็ต้อง
นอนไหนนะ
อืม
เขา
คู่แท้
อุ้ยกิ่งทอง
ใบหยก
อุ้ยห่อหมก
ใบยอ
อุ้ย
เอาเป็นว่าติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ และกด subscribe
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาความสาววายของพวกเรามาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้กัน
นี่คือลัทธิล้างสมองของสาววายสองคนค่ะ
ใช่ค่ะบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย